คนอาจจะมองบ่ออกว่ามันคืออิหยังนะคะ มันคือปลาทอดกระเทียมนะคะ อันนี้เป็นซุปบักเขือเด้อจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันจ้า ขั้นแรกก็สิทอดปลาก่อนเลยนะคะ อ่า อันนี้ก็จะต้มปลาทูนะคะ กับบักเขือนะคะ เราจะมาซุปบักเขือกันนะคะ ค่ะ มาสุกจักหน่อยจ้า จ้ะ ก็สิคั่วงานะคะ คั่วงาเอาไปตำให้มันหอมๆนะคะ จะคั่วให้มันแบบออกสีเหลืองๆจักหน่อยนะคะ เวลาเราเอาไปตำมันจั่งสิหอมนะคะ อันจะคั่วพริก คั่วกระเทียม หอมแดงเด้อจ้า จ้ะ วัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาป่น เดี๋ยวมาซุปกันเลยจ้า ใส่บักพริกลงไปจ้า เทียม หอมแดงนะจ้า ใส่ลงไปให้มันเบิดเด้อจ้า เดี๋ยวเราก็เอามาตำๆนะคะ ก็จะตำบ่ค่อยละเอียดนะคะ เอาแบบใส่ปลาทูลงไปค่ะ ใส่บักเขือลงไปนะคะ ตำบ่ละเอียดนะคะ ตำแบบหยาบๆนะคะ ใส่น้ำปลาแดกลงไปจ้า คนๆๆๆให้มันเข้ากันจักหน่อย โรยผักชีใบเลื่อยกับผักหอมป้อมลงไปจ้า ต่อด้วยงานะคะ ใส่งาลงไปเลย หอมๆเลยจ้าบัดทีนี้ จ้า ซุปบักเขือเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ น่ารับประทานมากๆเลยจ้า เจียวกระเทียมไว้ก่อนนะคะ เจียวกระเทียมหอมๆค่ะ อันนี้ก็จะเฮ็ดแบบว่าเจียวพอเหลืองๆนะคะ เหลืองๆหอมๆนะคะ บ่ต้องไหม้นะคะ เจียวๆๆต่อไปจ้า ให้มันเหลืองๆนะคะ แต่ก็เริ่มหอมแล้วนะคะ ทอดปลาจ้า ปลามันโตใหญ่นะคะ บ่รู้มันจะกรอบหรือเปล่า อุ๊ย ไหม้เลยจ้าทุกคน บ่กรอบนะคะนี่ จ้า เราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาทอดกระเทียมนะคะ ซุปบักเขือจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน สวัสดีจ้า มาเจอกันในช่องญิ๋งกานพาแซ่บอีกแล้วนะคะ จ้า มื้อนี้กาญก็สิพามากินข้าวนะคะ ป่นบักเขือนะคะ ใส่ปลาทูแล้วก็ใส่งานะคะ อันนี้เป็นปลานะคะ เป็นปลาไอ้ปลาตะเพียนนะคะ ตัวบักใหญ่ อันกะว่าสิทอดกระเทียม บัดทีนี้กระเทียมมันหลายโพดนะคะ อาจจะบ่ค่อยกรอบนะคะ เพราะว่าปลามันโตใหญ่นะคะ จ้า มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อ ข้าวแลงนะคะ ข้าวเหนียว จ้ะ มากินเลยจ้า ปลาเพิ่งทอดเลยนะคะ นี่ฮ้อนๆเลยนะคะ <coughs> อยากกินหลายวันแล้วค่ะ ซุปมะเขือนะคะ อืม อร่อยมาก อืม ซุปมะเขือ ใส่งานะคะ ใส่งา หัวงาหอมๆ ค่ะ แซ่บ ปลาตะเพียนใหญ่นะคะ ตัวใหญ่แฮง กระเทียมหลายไปหน่อย ด้วยความแบบความอยากให้มันหอมอะค่ะ อืม แซ่บค่ะ มองกันเหรอ ตัวใหญ่เลยค่ะ ตัวใหญ่มาก ว่าจะให้มันกรอบ มันก็บ่กรอบแล้วค่ะ เพราะมันตัวใหญ่ มันต้องใช้เวลาโดน คือแบบการหิวแฮงนะคะ ได้ส่ำนี้ค่ะ ค่ะ มีกลิ่นอันราดหน้าค่ะ อืม อร่อยมาก อืม มองปากค่ะ ฮ้อนๆเลยนะคะ ตัวใหญ่แฮง พอดีอันมื้อเช้านี้ไปซื้อของตลาดนะจ๊ะ ก็เลยแบบอยากกิน อยากกินปลา อยากกินปลาขาวหน่อยที่มัน มันมีไข่ มันบ่มี อันนี้ก็เลยไปเห็น อันนี้มันตัวใหญ่อะฮะ มันมีไข่ ก็เลยเอา ลูกยังบ่นอนเด้อค่ะ อาจจะมากวนก็ได้ อืม กระเทียมนะคะ กระเทียมเจียว อืม ค่ะ ซุปมะเขือ แซ่บแห้งค่ะ หอมงา อร่อยมาก มันบ่กรอบมันก็เลยมีกางหลายนะคะ ก้างเยอะมากเลย ไข่ ไข่ปลานะคะ อืม ฝนตกเบิดมื้อค่ะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปขายของนะคะมื้อนี้ ฝนตกน้ำท่วมถนน ปากซอย จะออกไป ข้างนอกอะ ออกยากมากฝนมันตก คือแบบน้ำมันสูงแรงแบบ คนเราอันรถกามันเป็นรถเก๋งเนาะ ไปยากไหมคะ อืมอร่อยมากเลยอะ ทุกคน อืม อยากให้เบิ่งอันนี้ มีไข่นะคะ ไข่ปลานะคะนี่ นี่นี่ไข่เด้นี่ ไข่เด้นี่จ้ะ ไข่ปลา อืม อร่อยมาก มัน มันขนาดนั้น ก็ใช้อย่างเดียว กลางมันหลาย กลางหลายนะคะ อืม บอกว่าซุปมะเขืออร่อยมาก เฮ็ดเองเนาะกะแซ่บแล้วเนาะ อืมอร่อยมากมากเลย มีไข่ด้วยนะ อือทุกคนไข่ค่ะไข่ปลาค่ะทุกคน โอ้ยหอมควันออกเลยค่ะ อืม ร้อนๆเลยค่ะ เป็นการกินปลาที่แบบว่า ลำบากมาก มีทั้งก้าง ก้างกับหลายๆใช่หรอ ฮ้อนๆค่ะ ที่ซื้อบ่แม่นหยังเดะจ้ะ อยากกินไข่ อยากกินไข่ปลานะคะ อันนี้คือใหญ่มากค่ะ ใหญ่แฮง ปลา ตัวเกือบโลนะคะ อันนี้เจ็ดขีดได้จ้ะ ตัวเนี้ยเจ็ดขีด อืม เสียงดังนิดนึงค่ะ อันนี้คือเงียบแล้ว มันปิดเครื่องนะคะ เครื่องมันพัก อืม ดังอยู่แล้วค่ะ แต่มันเป็นความเคยชินแล้วนะคะ อาจจะมีเด็กมากวนนะคะ อืม อร่อยมาก ค่ะ การก็เริ่มอิ่มแล้วนะคะ การฝากกดไลค์กดแชร์ให้การเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เอายังเนี่ย เอาไว้กินมื้ออื่นต่อนะคะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ